กะสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกอกิจเกษตรบ้านนามาแล้วครับ ครับมื้อนี้กสิพาพี่น้องมาตกแต่ง ไอ้ต้นข้าวโพดนะครับให้ร่ำสวยให้เพิ่นปลอดปราศจากโรคนะครับ ผม วันนี้เฮากสิมาตกแต่งกันนะครับ หลังจากที่เฮาใส่ปุ๋ยไปแล้วนะครับ ผมนะครับ ตอนนี้ข้าวโพดเฮาก็เริ่มเขียวงามเขียวขจีแล้วนะครับ ผม นะครับ ตัวนี้ข้าวโพดก็ครบสองเดือนแล้วนะครับ กำลังสิ กัน ทอดดอกนะครับทอดดอกครับบ่ฮู้ว่าภาษาไทยเขาเอิ้นหยังครับแต่ว่าภาษาบ้านผมเอิ้นว่า อันกำลังสี ออกดอกนะครับ ผมตอนนี้กำลังสีสั้นขึ้นมาแล้วนะครับ ผมนี่นะครับ ต้นตรงต้นครับ แต่ว่ามันนี้ห้าวกสิมาตกแต่งเพิ่นก่อนนะครับก่อนที่เพิ่นให้ออกดอก การตกแต่งตกแต่งเพื่อหยัง การตกแต่งก็เพื่อให้หนึ่งแหละครับ มันโล่งโปร่งนะครับ อัน ลมเข้าง่ายออกง่ายนะครับ ลมพัดเย็นสบายนะครับ มันจะบ่หนาแน่นนะครับบ่เป็นที่อยู่ของศัตรูแมลงนะครับ ผม ครับนี่นะครับ ครับเข้ามาเริ่มอันตกแต่งเลยกันเลยนะครับ ผมการตกแต่งกับบ่มีหยังครับ ดึงลำต้นเก่าเพิ่นออกนะครับ นะครับเฮาก็จะดึงต้นล่างๆออกนะครับ ผม ดึงออกประมาณสักสามสี่ใบนะครับ เพิ่นก็สิได้ลำต้นสวยนะครับนี่นะครับต้นนี้ผมดึงออกแล้วนะครับ มันก็จะเป็นแถวเป็นแนวแล้วก็สะอาดนะครับ อันนี้เฮาก็สะอาดนะครับ อัน ต้นข้าวโพดเฮาก็สะอาด แมลงก็จะบ่เข้ามาทำลายนะครับก็จะบ่ ก็จะบ่เป็นที่พักพิงของแมลงนะครับ นี่นะครับเฮาก็จะได้ใบจังซี่นะครับใบม้วนนี่ก็บ่ต้องทิ่มนะครับเอาไปให้งัว ได้ต่อนะครับ มันจะเป็น เกษตรผสมผสานนะครับ หรือต้นใดผสมบูรณ์เฮาก็สามารถลกออกออกเลยนะครับนี่นะครับเราก็จะแต่งออกสินะครับ นะครับบ่ต้องเอาทิ่มนะครับม้วนนี้เก็บไว้เดี๋ยวต่อนะครับ ผมเตรียมกระสอบมาใส่ไว้แล้วนะครับ นะครับนี่ เอาก็เอาไปให้งัวต่อนะครับ ผม เห็นว่าคันถ้าตกแต่งออกแล้วต้นมันก็จะสวยนะครับ เป็นแถวเป็นแนวนะครับ สะอาดนะครับ กามื้อนี้กาจะเฮ็ดให้มันแล้วนะครับ พอดีวันนี้เป็นวันหยุดนะครับบ่ได้ไปเฮ็ดงานนะครับ นะครับมาก็แต่งไปเรื่อยๆนะครับ ดึงออกประมาณหาล่ำก่อนนะครับหาก้านใบนะครับ ก่อนนะครับหนึ่ง นะครับ แกะออกเลยนะครับ นะครับ แกะออกเลยนะครับคันถ้าแต่งเลยมันจะสวยนะครับต้นก็สะอาดแมลงก็จะบ่มาอยู่นะครับผม นะครับแต่งออกมันจะ ต้นมันก็จะสวยแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวถ่ายเบิ่งนะครับ นี่นะครับ สวยมากนะครับ ตอนนี้ก็กำลังกำลัง ถอดดอกนะครับ ตัวนี้ก็อายุประมาณไร่หนึ่งนะครับ ผมที่ปลูกไว้นะครับ เฮ็ดผสมผสานกันไปนะครับ เขียวดีแห้งครับ ตัวใดมันต้นน้อยเขาก็เอาออกเลยนะครับให้มันเหลืออยู่ประมาณสัก ต้นสองต้นนะครับอย่าเกินสองต้นนะครับเพราะว่ามันแย่งธาตุอาหารนะครับ อีกประการหนึ่งที่อัน รีมันออกนี่ก็คือ ใบมันบ่สามารถปรุงอาหารได้แล้วนะครับเขาก็เลยต้องเอาออกนะครับ นี่ครับคือต้นแบบนี้นะครับต้นน้อยๆสินะครับ นี่นะครับ เอาออกเลยเลยนะครับเอาไปกับบ่ใหญ่นะครับ นี่นะครับ ขันขันถ้าแต่งแล้วมันก็จะสวยนะครับ นี่นะครับ ดึงออกแบบนี้เลยนะครับ ประมาณสี่ห้าใบนะครับ ใบล่างเพิ่น ล่ำมันก็จะส่งดีนะครับ สวยนะครับ นะครับ ล่ำแบบอวบเลยนะครับขันถ้าแต่งเลยนะครับ ครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเฮ็ดเวียกก่อนนะครับจังใดก็ฝากกดติดตามกอกิเกษตรบ้านนานะครับ ผมมีคลิปดีๆสาระทางการเกษตรนะครับ อ่าตัวไหนที่ผมเฮ็ดเดี๋ยวผมจะลงคลิปไว้ให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ มีทั้งคลิปหญ้าคลิปข้าวโพดนะครับ แล้วก็คลิปอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับจังใดก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ